นี่เป็นกินได้เฮ็ดอันนี้แซ่บจนบ่งา
เกิดความผิดพลาดพี่น้องเอ้ย เกิดสมัวโทรศัพท์ตกลงน้ำ เห็ดมันหลุด แต่ขากล้องก็บ่ดีปานใด มันดีดเนาะ
บอกให้เอาคันชาม
เห็ดระโงก ยาย Ngơng แม่พี่น้องเพิ่นไปหา ดูนี่ไข่นี่ก็บักใหญ่นี่ เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่น
คือไข่แม่เห็ดมี
ซื่อๆ ก็บ่ไปนำเพิ่นเนาะ หิวนอน อยากนอนแล้วก็ไปนำเพิ่น ขึ้นมาแล้วก็นอน
ใช่อีดาวหม้อนะ พัดหม้อนะดาว ไป กูสิล้าง
มาเบิ่งยาย Ngơng เฮาบิใส่หม้อ
บิ บิ
นี่เฮ็ดอุ้ย
อันนี้แม่
เจ้าสิแกงบ่ฮะ
สิเฮ็ดหยังจ้ะ กะแกงอะ
บ้าบ่ทวนอันนี้
เอ้ย สิแกงแม่นคำมาแซ่บ
อันนี้แม่
ยายทำมันน้อยคนน้อยสินะ
แม่นบ่แซ่บ แม่นมันหิวข้าวบ่
แซ่บหมดเลย
เพิ่นว่าย้านหิวข้าวอยู่ แกงใส่เครื่องบวบก็แซ่บ
แม่นความ กินคำเดียว
ไปทางข้างว่าติ จักแหละ ซุมเฮาก็จื่ออีแม่แกงกินอยู่ปากเซ คือว่าแซ่บแซ่บ ก็เลยมาลองสูตร อยู่พุ้นแห่งแกงเห็ดใส่หัวสิไค
โอ้
มีใส่หัวสิไคได้ คือชื่อว่าแกง
เออ แกงใส่หัวสิไค
หัวสิไค อีแม่แกงเฮากินกัน บิในกว่าตัวดอกก็ดี
เห็ดเผิ้งขม
อยู่บ้านเฮาก็มี มันอยู่ในขี้เลยอันนี้ค่ะ อยู่บ้านเฮา เรื่องนี้เลย
นี่
เห็ดเผิ้งขมอะ
ตัวนี้
เออ
ตัวนี้ก็มีบ่
มีแหละบ้านเป็นไง
มีอยู่
งานไปมื้อหน้าหิวข้าวแฮง โอ้ ไปเห็นเห็ดปู เห็นเห็ดอันนี้แหละ ไข่บ่ง่ายบ่ง่าย ได้หาไข่ โอ้ย ไข่ช่ำนี้แหละแม่ เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้ง
บ่แม่น บ่แม่นเห็ดเผิ้งขมได้ เห็ดเผิ้งมัน เห็ดเผิ้งตาควายนะ ได้กระสอบหนึ่งนะ หมุนหมด เอาเห็ด
แม่นเอาไปพายแต่กระสอบ
เปล่ากระเป๋ากระเป๋าเขาใส่นะคะ อันนั้นมื้อนั้นเอากระยังน้อยๆ นึง
มันก็ได้ไป แม่นนะ
หักไปกับไอ้จุ๊บ มื้ออีเบะ อีเบะ อีเบะไปซ้ำ บัดแค่แน่ ดีแล้วว่าหันยังแบ่งให้เขา แบ่งอยู่เขาครึ่งกระสอบ ยังเหลือเท่านั้น เขาแกงให้กิน เขาแกงให้กิน เพิ่นแกงบ่เป็น เขาว่ามันบ่เป็นกิน
ละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย
เก็บมากินฮะเพื่อเขาเก็บมากินบ่กินสิกินเองอะ
เฮ็ดหยัง
นี่เฮ็ดอันนี้เลย มันเข้ามาลาย เขาบ่กิน
เฮ็ดหน้าไหน เฮ็ดหน้าเฮา
ยายไผ่กำลังติดคักอยู่ ทำไมตางผมคอมเมนต์
ไม่ไหวแล้ว
สาวผู้ไทยว่าเอาพี่น้องเอ้ย บ่จักกะยังกะยง ยุบยุบยิบยิบ ผู้ไทยกับผู้ไทยบ่อยากเต็มปานใด
ไปเบิ่งก่อน เอาแล้ว จะไปเบิ่งไพ่ ติดแล้ว ไพ่อะ
โอ้ย มันจะติดตาเหิงเลย
ย่อมีเทือนเด้อ อ่ะ ฮะ ฮะ โอ้
อ่ะ กิโล
ใส่แล้วแหละ อันนะ ล้างเลย ล้างผ้า ล้าง
พอดีพอแกงออกๆ เนาะพี่น้อง ตั้งเนาะ บ่ได้เบิ่งให้ตอน บ่ได้ให้เบิ่งตอนแกงเนาะ เบิ่งตอนมันสุกโลด ยาย Ngeng เขาแกงกับสูตรเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แกงเห็ด จวด ฝีมือแม่ใหญ่ Ngeng เงิบ
นอนเด้
ไปแต่ดึกดึก ผูกไปหาเห็ดนะ
สังเกตหัวเพิ่นเนาะ จนหยิ่ง เพิ่นไปหาเห็ด บุกป่าผาดง ยายเฮากำลังตัก อ้าว
แต่สมัครคักแท้นะ
ไอสนั่นผันพื้นบ่ บ่แม่น I love you พี่น้อง ไอเจ็บคอล้วนๆ โลด ถอกน้ำมันใส่แม่นกะ หม้อคักเลย นี่พี่น้อง
ให้เขาไอใจ
ไปกินนำกันเนาะพี่น้อง
มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ลูกอี ป้าลุงเอ้ย มากินข้าวนำลูกอีเด้อ
เออ แกงเห็ดได้ แซ่บได้
ใส่
ดอกอันนั้นเอง
กินหมดเลย
มันกัน มันกันหาย
กิน
เป่าเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อีน้อยเป่า
เอาข้ามขาวเนี่ย ทำจกเอาเองบ่
แล้วทำเอา ก็แม่
สบายดีพี่น้อง ข้าวนำกัน
ส่งมาออกไปก่อน
แกงเห็ดพี่น้อง เห็ดละโงก
ดาวลุงจะกิน
กินลูกอะ อย่าปาก งัดมันดอกจูม น้ำบอก
เห็ดก้นกอกมันใน มันต้องบอกที่หนึ่งอะบนนะ
เออ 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 ได้ไหมเห็นกัน อันน่ะ แม่คำพันธ์ว่า จนหายแม่ใหญ่ จนได้ตาไฟตาหนึ่ง ต้องให้ปวดใช้โง่ก็
มันบ่ได้ บ่ มันบ่ได้ บ่ ได้เต็มเต็มก็ได้
สวดกระตา หาแม่ใหญ่กระทงหนึ่ง แม่ใหญ่คำพันธ์
เต็มเต็ม
มาแต่เลี้ยงงัวไปหาเรา
วานนี้ก็คลิปเห็ด มื้อนี้ก็คลิปเห็ดอีก คลิปเห็ดสามมื้อ มื้อนี้แหละเนาะ โอเค
อ่ะ คือไปทางที่ไปขายดีกว่า อย่าไม่มี
บ่ไปพยายามอีกนะ ไปหาเฮ็ด
ไป บ่ไปละ เออ ง่วงหลอนกันสิ เรื่องมึงเรา
น้ำกับหมูค่ะ
อ้าว คำ ใส่บ่วงบ่ ฮะ
ตักไว้ เวลาเอาซึ่ง แม่ ต้มข้าวมาละ บักติบ่เจ้า แม่เจ้าเกลือมันเอาแล้ว
บ่มี บ่มี
ก็จะเกลือบ่
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย
แม่อยู่ตรงนี้
เออ เออ มา แม่สิกิน มันขม
ขมจ้ะ ขมบ่
ກິນເບິ່ງ.
ຂົມບໍ່?
ຢ່າຍົກ. ກິນໄດ້ໄໝ?
ແຊບ ເອົາ ໄປ. ເບິດຖ້ວຍນັ້ນກໍກິນຖ້ວຍນີ້.
ອັດໄວ້.
ເ
ດ້ເຫັດຂົມ. ມຶງຊິກິນບໍ່? ຂົມໄດ໋. ເອີ ມາກິນ. ເອົາໄວ້ກຳເຂົ້າ.
ກິນມັງກອນ.
ເອົາເຂົ້າໃສ່.
ເອີ ໂອ້ຍ.
ອ່ອນອວຍດ້ວຍບໍ່? ກິນໂລດ ມັນອ່ອນອວຍດ້ວຍ.
ເຫິງໆ ໄດ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ແຊບໂພດແຊບໂພ.
ແຊບ.
ນ້ຳກໍຈົນບໍ່ຍັງ ຜັກກໍຈົນບໍ່ເຫຼືອພີ່ນ້ອງ.
ໄມ່ກິນຂອງບໍ່ມັກ.
ອ່ະ ອີ່ມ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອແຕ່ສອງກ້ອນເຂົ້າບັດນີ້. ແຊບໂພດແຊບໂພເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວສວຍກໍຊິໄດ້ຂໍປິດຄລິບລົງສ່ຳນີ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ.
ສະບາຍດີ
ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊ່ອງຍາຍເງິງ ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.